สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีเข้าสู่ ช่องบชน5 ชาแนล นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต่อเนื่องนะครับ จาก 2 คลิปนะครับ 2 คลิปที่ ถ่ายทำไปนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ เป็นมือใหม่ ถ้ามีอะไร ชี้แนะชี้นำครับ แนะนำก็บอกได้นะครับ จะได้ปรับปรุง การทำงานนะครับ ทำคลิปถ่ายทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวครับด้านข้างอะครับ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ สูงเล็บเลยครับ หมดแล้วครับ สวยงามครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับ ของอุโบสถนะครับ ติดกับอุโบสถนะครับ ติดกับ พระเจดีย์องค์ใหญ่ครับ อันนี้ก็ เป็นป้ายบอกนะครับ เป็นป้ายบอก สถานที่ตั้งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็มีพระเจดีย์นะครับ องค์รายล้อม องค์ น่าจะเป็นองค์กลางๆแล้วครับ เพราะว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็คือป้ายที่บอกนะครับ ที่ตั้งนะครับ นี่ผมก็จะเดินมาข้างๆนะครับ พาเพื่อนๆเดินมา ด้านข้างของ พระเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ มาด้านข้างแล้วนะครับ ก็จะมีพระ ประธานนะครับ องค์ แต่ละขนาดนะครับ อันนี้มาด้านข้างแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอ้อันนี้มีกระรอกด้วยเนี่ยครับนี่ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ครับ มีชมพู่ให้กระรอกได้กินด้วยนะครับ ครับเนี่ย น้องกระรอกก็มาเก็บชมพู่นะครับ มีชมพู่นะครับ เต็มต้นเลยครับ นี่ เยี่ยมมากเลยครับ มีชมพู่ครับ ออกเต็มต้นเลยครับ มีลูกครับ เต็มต้นเลย เป็นพวงเป็นพวงครับ ไว้ให้ครับ บรรดาสัตว์แต่ละชนิดได้กินกันนะครับเนาะ ดีมากเลยอ่ะ ชมพู่ออกลูกเต็มต้นเลยครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลังครับคือ ด้านหลังนี้ก็ถ้า ความเข้าใจของผมก็น่าจะเป็นกุฏิพระนะครับเนาะแต่ละหลังแต่ละกุฏิครับจะมีกุฏิของพระครับ ส่วนนี้ก็มาอีกด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้าง นี่เลยครับ สวยงามครับ แต่ แอดถ่ายทำก็มือใหม่ครับยังไงก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ถ่ายทำได้ประมาณนี้ครับไม่ได้มี เทคนิคไม่มีอะไรครับก็ถ่ายทำแบบ ธรรมดาธรรมดา จากกล้องมือถือครับ เก่าๆธรรมดาเนี่ยครับ ส่วนนี้ก็เดินมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านข้างครับ จะมีพระอุโบสถที่ว่ายังหลงเหลืออยู่ครับที่ว่ายังไม่ได้โดนทำลายอยู่ครับอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นด้านหลังครับด้านข้างด้านหลังครับ จะประมาณนี้ครับ เสียงนกเสียงกาครับร้องเจี้ยวแจ้วครับ บรรยากาศไม่มีครับไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเข้ามาครับช่วงนี้ New Normal นะครับ New Normal ครับ ครับ อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาบริเวณ ด้านหน้าครับใกล้ด้านหน้า ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวต่อคลิป หน้าครับ ครับสวัสดีครับ